พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานดินสำหรับฝังศพ แด่พลอาสาสมัคร มุสตากีม มาเจ๊มะ ทหารผู้กล้าซึ่งสละชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ จากเหตุปะทะบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในโอกาสเดียวกันยังมีการมอบธงชาติไทย เหรียญบางระจัน และเงินช่วยเหลือแก่ครอบครัว เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติ ยกย่องความกล้าหาญและการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารกล้าผู้ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติ พลอาสาสมัคร มุสตากีม มาเจ๊มะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดนราธิวาส เสียชีวิตขณะปฏิบัติภารกิจปกป้องผืนแผ่นดินไทย บริเวณเนิน หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่องอ่านม้า ชายแดนไทยกัมพูชา ทหารกล้าผู้นี้เดินทางไกลกว่าพันกิโลเมตรจากบ้านเกิดในพื้นที่ชายแดนใต้ เพื่อทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ เป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ ความกล้าหาญ และความจงรักภักดีต่อแผ่นดินไทย การจากไปของเขานับเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของกองทัพและประชาชนไทยทั้งชาติ แต่ชื่อของพลอาสาสมัคร มุสตากีม มาเจ๊มะ จะถูกจารึกไว้ในหัวใจคนไทยตลอดไป ในฐานะทหารกล้าผู้พลีชีพเพื่อแผ่นดิน